สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและนี่คือคลิปวิดีโอพับกระดาษครับคือพับกระดาษมาเยอะมากแล้วผมอยากหาแรงบันดาลใจใหม่ๆครับก็ไปเจอกับเจ้าเครื่องบินรบตัวนี้มาครับ F สิบห้า ครับสวยงามหยดย้อยหยาดเยอะมากเลยนะครับเฟี้ยวมากเลยนะครับข้างหน้าจะนูนๆปูดๆมีคนขับนะครับมีปีกสองข้างแล้วก็เป็นปีกที่ตั้งด้านหลังอีกสี่ปีกครับแบนสองตั้งสองนะสุดติ่งกระดิ่งแมวซึ่งวันนี้ครับผมได้นั่งดูนอนดูวิ่งดูกระโดดดูตีลังกาดูมาอย่างดีแล้วครับผมคิดว่าผมสามารถพับกระดาษ A สี่ ธรรมดาเนี่ยพับเป็นรูปตามนี้ได้เลยนะครับนี่คิดเองกับสมองล้วนๆเลยนะครับไม่มีดูใครมาเลยนะครับอันดับแรกครับเนี่ยตรงนี้ครับเราดูที่ตัวปีกตรงนี้มันนะครับแล้วแบบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ได้ดูครับผมไม่ได้ดูใครทำมาเลยครับผมคิดเองล้วนๆเลยนะครับไม่มีครับไม่มีไม่มีเออฮะ <laughs> ยอกยอกยอกก็คือผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกครับที่จะคิดเองได้นะใช่ครับผมเจอวิดีโอจากต่างประเทศมาครับเขาสอนพับที่น่าสนใจมากครับแต่เขาใช้เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยผมแปลงเป็นภาษาไทยให้ครับแล้ววันนี้จะมาสอนเพื่อนๆแบบช้าๆชัดๆทุกขั้นตอนครับถ้าอย่างนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะทำบ้างครับหยุดวิดีโอผมไว้แล้วไปหยิบกระดาษ A สี่ มาครับเอามานั่งพับไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับถ้าดูไว้ก่อนปุ๊บกลับไปถึงบ้านบอกเลยว่าลืมเพราะอันนี้ยากมากขั้นตอนนี้ยากสุดๆผมคิดว่ายากสุดเท่าที่ผมเคยพับมาแล้วในการพับกระดาษทั้งหมดที่ทำมาเลยนะครับฮู้ว้าวแต่ออกมาเฟี้ยวแน่นอนคุ้มค่าที่เสียเวลาไปแน่นอนครับมาถ้าจะไปหยิบกระดาษกันมาแล้วนะผมพูดถึงเวลาเพื่อนๆนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปพับเครื่องบินรบ F สิบห้า กันเลยครับ
ห้าห้าห้า Infinity.
มาครับอันดับแรกครับให้เราเตรียมกระดาษ A สี่ มาหนึ่งใบครับสีอะไรก็ได้ครับอยากได้สีอะไรทำไปเลยครับแต่ถ้าอยากเฟี้ยวผมแนะนำสีดำครับเครื่องบินรบตัวนี้ต้องสีดำครับถึงจะเฟี้ยวครับอ๋อใช่แต่จริงๆแล้วผมเคยมีวิดีโอหนึ่งครับที่สอนพับอันนี้จำได้ไหมครับเป็นอันนี้ครับนั่นแหละครับอันนั้นคือเหมือนพับสวยงามครับมันเล็กๆหนักๆมันบินไม่ได้จริงครับแต่ในวันนี้ครับเครื่องบินรบ F สิบห้า ของเราสามารถบินได้จริงๆด้วยนะจ๊ะเอาไปร่อนได้เหมือนจรวดที่เราทำกันมาเลยขั้นแรกครับเราต้องเตรียมกระดาษก่อนครับคือถ้าเป็นกระดาษ A สี่ ธรรมดามันจะไม่ได้ครับสัดส่วนมันไม่ได้ครับมันไม่เหมาะที่จะทำเป็นเครื่องบินรบตัวนี้ครับต้องตัดออกนิดนึงครับจริงๆวิดีโอที่ผมดูมานะครับเขาใช้ความกว้าง แปดจุดห้า นิ้วและความยาว สิบเอ็ด นิ้วนะครับนี่ใช้หน่วยเป็นนิ้วนะซึ่งถ้าเรามี cutting board แบบนี้ก็ง่ายครับเพราะเนี่ยหนึ่งช่องเท่ากับหนึ่งนิ้วพอดีครับเนี่ยแล้วก็สามารถวางวัดได้ครับเหมือนอย่างเนี้ยของผมอ่ะความกว้างด้านเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสอง เองไม่ถึง แปดจุดห้า ครับส่วนความยาวนี้เกือบ สิบสอง ครับถ้า สิบเอ็ด มันต้องเส้นนี้นะงั้นแปลว่าที่อยากจะสัดส่วนให้ได้ตามเขานะครับผมก็ต้องตัดน้อยกว่า สิบเอ็ด นิดนึงอาจจะประมาณ สิบจุดแปด อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อชดเชยด้านกว้างที่หายไปนะตรงนี้แนะนำว่าต้องใช้คัตเตอร์ตัดจะได้เรียบเนียนสวยนะครับถ้ามี cutting board อย่างนี้ก็ง่ายครับแล้วก็วางปุ๊บแล้วก็วัดตัดได้เลยครับอ่า สิบจุดแปด สิบจุดเก้า ประมาณนี้แล้วกันนะครับใกล้เคียงนะ อ่ะเอาออกไปครับเรียบร้อยก็จะได้ขนาดพอจะสวยงามเป็นเครื่องบินรบสวยงามนะครับเตรียมกระดาษเสร็จเรียบร้อยเรามาเริ่มกันเลยครับขั้นแรกให้เราพับครึ่งตามแนวยาวลงมานะครับ จับให้เท่ากันสองข้างแล้วก็รูดเลยครับ จากนั้นครับพลิกมาเป็นแนวต้านอย่างนี้ครับเอาแนวนี้มาขนานกับแนวด้านข้างยาวนี้นะครับหรือพูดง่ายก็คือเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นี่เองอ่า พอตรงแล้วก็รูดเลยครับใช้การรูดให้สวยงามนะครับอีกด้านเหมือนกันครับทำเหมือนกันเลยให้เท่ากันสองข้าง พับให้มันเป็นสามเหลี่ยมแหลมๆเลยนะครับ ตอนนี้ขนานกันเสร็จแล้วก็รูดได้เลยปึ๊บเสร็จแล้วก็คลี่ออกมาครับปึ้งจะเป็นการได้พับสามเหลี่ยมแบบนี้โดยอัตโนมัติเลยครับฮ่าจากนั้นครับให้เราพับครึ่งกระดาษครับเอาหัวแหลมข้างบนนี้มาจรดกับปลายด้านล่างสุดตรงกลางนี้เลยนะครับมันมีเส้นกำหนดไว้อยู่แล้วครับเอาให้ตรงกันนะตรงเส้นกลางนะครับรูดเลยครับบึบบึบได้อย่างนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับเห็นแนวนี้ไหมอ่าให้พับขึ้นไปให้จรดแนวนี้นะครับ ปึ๊บ เฉพาะแนวที่เราพับเมื่อกี้นะ ปับปับอืม อืมตรงนี้ถ้าเผื่อไม่ชัวร์นะครับให้เราดูด้านหลังได้นี่เราต้องให้เส้นตรงนี้มันตรงกันนะครับถ้าเส้นมันเบี้ยวก็ขยับให้ตรงก่อนนะครับแล้วค่อยรูดครับรูดปึ๊บปึ๊บเลยนะครับจากนั้นครับให้คลี่ออกมาครับปึ๊บเป็นอย่างนี้นะครับด้านบนเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้เข้ามาครับเอาด้านเฉียงตรงนี้ขนานกับเส้นกลางนี้นะครับเราพับขนานเข้ามาอย่างนี้ครับตรงนี้อย่าเพิ่งรูดหมดนะใจเย็นๆนะครับแล้วจับขนานกันอย่างนี้ครับแล้วเรากรีดถึงแค่เส้นนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่เราพับมันจะมีสองเส้นใช่ไหมครับให้เรารูดถึงแค่เส้นนี้พอครับนี่ รูดครึ่งบนแค่นี้พอนะครับปึ๊บแล้วหลังนี้ไม่ต้องรูดยาวนะรูดแค่นี้พอนะครับอ่าทำทั้งสองข้างเหมือนกันครับ อ่าจากนั้นก็เปิดออกมาให้หมดเลยครับเปิดออกมาแล้วเราก็พับกลับลงมาครับพับกลับลงมาแล้วเปิดขึ้นแบบนี้กลับไปดูแบบเมื่อกี้นะครับแต่ที่เราได้เพิ่มเติมมาก็คือจะมีรอยพับตรงนี้แล้วนะครับและขั้นตอนนี้นะครับให้ดูให้ดีนะครับอาจจะงงนิดหนึ่งนะครับอ่ะเมื่อเราพับอย่างนี้ครับเราเปิดตรงนี้มานี่มันจะมีสองช่องด้านนี้ครับให้เราเอาช่องด้านขวานี้ครับสอดนิ้วเข้าไปครับที่เราเอานิ้วสอดเข้าไปตรงเนี้ยเพื่อมันเป็นบ้องเป็นสามเหลี่ยมเข้ามาครับแล้วเราก็พับลงมาให้เป็นมุมสามเหลี่ยมแหลมที่ปลายตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ อึ๊บอ่าเห็นภาพออกไหมนี่เป็นมุมสามเหลี่ยมแหลมๆตรงนี้นะครับนี่ไม่งงนะไม่งงนะมันอาจจะยากนิดนึงการจับตรงนี้นะครับแต่ถ้าจับได้ก็ได้เลยนะครับเอาอีกทีนะครับข้างนี้ครับเปิดมา ฮึบเอานิ้วสอดเข้าไปตรงนี้ กดลงมาครับ ทำให้มันเป็นแหลมๆเอาเน้นตรงกลางนี้นะให้ตรงกลางนี้แหลมเป็นพอนะครับที่เหลือแล้วก็ลูดไล่ออกข้างไปเลยครับ อ่าเห็นไหมจะได้มันเป็นรูปแบบนี้นะครับ ทำให้สวยงามทั้งสองข้างจากนั้นครับขั้นตอนต่อไปครับให้เราเปิดทีละด้านนะครับถ้าเปิดด้านในมานี่จะมีกระดาษแผ่นนี้ครับให้เราดึงออกไปข้างนอกนี้เลย ดึงออกไปแล้วพับกลับมาครับพับกลับมาที่กึ่งกลางนะครับปึ๊บนี่อย่างนี้ อ่านะ อีกทีดึงครับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันครับดึงออกมาครับปึ๊บ ดึงออกมาก่อนไว้อย่างนี้ก่อนอ่ะ ดึงออกมาพับกลับเหมือนเดิมแล้วก็ครึ่งกลางนี่ครับพับกลับออกไป ปับนะให้เป็นรูปแบบนี้นะครับคล้ายๆรูปว่าวประมาณนั้นแล้วก็มีรอยอยู่แล้วครับพับกลับเข้ามาครับปุ๊บมาบรรจบกันตรงกลางใหม่อีกหนึ่งครั้งครับตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าดูดีๆนะครับของผมมันเหลื่อมล้ำอยู่เราสามารถแก้ได้นะตรงนี้เลยนะรีบแก้ซะก่อนก่อนที่จะไปขั้นตอนหลังๆแล้วเดี๋ยวมันจะแก้ยากนะครับจับให้มัน อยู่ขนานกันตรงกลางอย่าให้มันเกยกัน รีบแก้ก่อนนะนี่โอเคครับถ้าวางมาก็จะเสมอกันประมาณนี้นะครับจากนั้นครับมาด้านนี้ครับสิ่งที่ผมต้องการนะครับก็คือพับให้มันเป็นมุมแหลมเข้ามาถึงปลายนี้เลยครับโดยการยกขึ้นอย่างนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บนี่เราเล็งตรงปลายให้มันแหลมให้ได้ครับนี่อย่างนี้นะครับทั้งสองข้างครับทำเหมือนกันครับเล็งตรงปลายนี้ให้แหลมนะครับผมไม่สามารถบอกได้ว่าต้องระดับประมาณไหนครับเราต้องลองจับดูว่าถ้ามันแหลมแล้วก็คือได้ครับอ่าโอเคจะได้เป็นสองอันอย่างนี้นะครับอันนี้แค่ทำเป็นรอยเฉยๆครับพอพับเสร็จขึ้นมาปุ๊บให้เราพับกลับลงไปด้านล่างครับพับกลับที่รอยเดิมของเขาเนี่ยแหละครับกลับลงไปด้านล่าง ไปซ่อนอยู่ข้างในอ่า พับเสร็จแล้วไปซ่อนซะข้างนี้เหมือนกันครับ พับเสร็จปุ๊บ ลงไปซ่อนซะโอเคจะได้เป็นแบบนี้นะครับแล้วนะครับที่แนวด้านข้างครับให้เราพับเข้ามาข้างในครับพับเข้ามาโดยให้มันเป็นสามเหลี่ยมสวยงามอย่างนี้นะครับนี่สามเหลี่ยมจรดที่ปลายเลยถึงตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับแล้วก็ลูดไป ตรงนี้ต้องเป็นสามเหลี่ยมแน่นๆนะครับข้างนี้เช่นกันครับ สามเหลี่ยมถึงตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับอาจจะมีเบี้ยวกันบ้างเล็กน้อยครับเพราะว่าพับมาแต่ไม่ตรงกันครับแต่เน้นย้ำให้ตรงนี้เป็นแหลมสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับนี่ของผมเนี่ยเหลื่อมล้ำนิดนึงไม่เป็นไรได้อยู่ครับใกล้เสร็จแล้วครับจากนั้นเราก็พับลงมาเลยครับพับปิดเข้ามาทั้งหมดเลย ปุ๊บ ปุ๊บจุ๊บจุ๊บจับแต่งให้สวยงามครับแล้วก็ลูดแป๊บอืมนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วครับอ๋อแล้วผมลืมบอกครับต้องใช้กรรไกรนิดหนึ่งครับตรงนี้นะครับเราต้องการตัดข้างหลังให้เป็นปีกตั้งๆที่ผมบอกไปนะครับตรงนี้นะครับจับสองข้างเลยให้มันพร้อมกันเลยก็ได้นะครับจะได้ตัดง่ายๆนะเล็งครับมาประมาณหนึ่งนิ้วนี่ประมาณหนึ่งนิ้วประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัดเฉียงนะครับเฉียงเข้าไปอย่างนี้นะครับเอาแบบพอสวยงาม อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเข้าไปพอสวยงามครับอีกเส้นหนึ่งครับให้ตัดตรงครับตรงขนาดพื้นโลกนะครับไม่ใช่เฉียงอย่างนี้นะตรงอย่างนี้นะครับตรงขึ้นไปจรดรอยเดิม กึ้มโอเคเรียบร้อยได้อย่างนี้นะครับจากนั้นครับมาเรามาพับปีกกันครับการพับปีกเข้ามาตรงนี้ครับเราเอาปลายด้านนี้มาจรดกับปลายด้านล่างนี่ครับแล้วปีกตรงนี้ที่เหลือมันจะเฉียงจะยังไงแล้วแต่เลยครับปล่อยไปเลยครับเราเน้นแค่ตรงหัวนี้พอนะครับบริเวณส่วนหัวนี้นะ ส่วนหัวนี้ต้องมาครึ่งหนึ่งแหลมปุ๊บมันก็จะเป็นกำหนดแต่ตัวอะไรแล้วก็ลูดต่อไปเลยครับปึ๊บนี่มันก็จะเฉียงเฉียงอย่างนี้คือมันจะไม่ได้ตรงขนานกับพื้นมันจะเฉียงออกนิดนึงอย่างนี้นะครับสองข้างเหมือนกันครับอ๋อลืมบอกไปครับตอนที่จับอ่ะมันจะมีเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่แผ่นใช่ไหมครับนี่เอาเฉพาะแผ่นนอกสุดนะด้านนอกสุดอย่างเดียวตรงกลางไม่ต้องครับให้มันตั้งตั้งไว้เพราะตรงนี้มันเป็นเหมือนที่คนขับไงนึกออกไหมที่คนนั่งขับเป็นปูดๆข้างหน้าอย่างนั้นนะครับอ่าพับเฉพาะแผ่นนอกนะอันนี้ไม่ใช่ไหมครับไม่ใช่จับสองแผ่นอย่างนี้นะจับแผ่นนอกแผ่นเดียวนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับเห็นไหมสวยไหมเหมือนเป็นที่นั่งคนขับแล้วอ่ะเราสามารถวาดเติมได้เลยนะเนี่ยก็เสร็จแล้วครับก็เสร็จแล้วครับตรงนี้เมื่อทำให้เราปีกข้างหลังมาตั้งครับแล้วก็พับขึ้นนิดนึงครับพับขึ้นอย่างนี้พับขึ้นสิ่งที่ให้สวยงามนะครับคือให้ขนานกับเส้นนี้ครับเราดูเส้นนี้ปุ๊บแล้วก็พับขึ้นมาให้มันขนานกันนะถ้าเกิดตรงอย่างนี้มันจะไม่ขนานนึกออกไหมมันต้องแบบเฉียงออกนิดนึงให้ขนานกัน อ่าประมาณนี้ต้องกะด้วยตาเอาเองนะครับอันนี้มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะครับกะด้วยตาเอาให้มันขนานกัน ปริ้งอ่าโอเคอ่ะทีนี้แล้วก็หยิบมาเปิดได้เลยครับเปิดตั้งข้างหลังขึ้นให้มันปีกครับจึ๊บจึ๊บชึบชึบอ่าเห็นไหม ได้แล้วครับนี่ อย่างเงี้ยสวยงามไหมครับแต่ตอนนี้ยังไม่จบนะครับคือเนี่ยตรงกลางมันยังเปิดเปิดอย่างอาอยู่นะครับเราสามารถสอดเข้าไปได้ครับโดยการเปิดมาข้างหนึ่งแล้วก็สอดเข้าไป ชึบอย่างนี้ อ่าไม่งงนะไม่งงนะมันจะอยู่แน่นครับตรงนี้มันจะติดกันเป็นอันเดียวเหมือนที่คนขับเลยครับปึ้งเสร็จเรียบร้อยครับนี่แหละครับเสร็จแล้วครับเครื่องบินรบ F สิบห้า ของเราครับเราตั้งให้สวยงามนะนี่ครับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วครับแล้วก็ตามกฎของจอห์นคอลลินครับตรงช่วงปลายต้องแบบเงยๆขึ้นนิดนึงเราเอามือดันๆให้มันเงยๆขึ้นนิดเดียวพอ ไม่ต้องถึงกับพับต้องรูดนะครับยกๆขึ้นมานิดเดียวพอตรงนี้มันทำให้จรวดเราบินได้นานขึ้นนะครับแค่นั้นเสร็จครับปีกข้างหลังตั้งขึ้น โอเคเสร็จเรียบร้อยครับนี่แหละครับคือเครื่องบินรบ F สิบห้า ฉบับบินได้จริงๆครับโอ้โห ตัวติ่งกระดิ่งแมวเย้ ให้ดูอีกลำหนึ่งอ่ะอันนี้คืออีกลำหนึ่งที่ผมพับลวกๆพับแบบตอนที่ผมนั่งแกะจากวิดีโอต่างประเทศนะครับใกล้เคียงกันนะนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ได้มาแล้วครับต่อไปเป็นช่วงเวลาโปรดของผมนะครับเราลงไปลองเล่นข้างล่างกันดูดีกว่าครับลองไปปาที่จริงๆเลยลองดูว่ามันจะร่อนแบบไหนครับจะพุ่งเหมือนเครื่องบินรบจริงๆหรือว่าจะร่อนเหมือนจรวดธรรมดาทั่วไปยังไงเราต้องไปทดลองเล่นกันดูครับลืมไปนะครับเครื่องบินรบอันเก่าที่ผมเคยสอนพับอันเล็กๆกันนะไม่เอาไม่เอาอันนั้นปาไม่ได้จริงครับอันนี้ปาได้จริงครับอ่ะเราไปเล่นข้างนอกกันครับ มาดูกันเป็นไง ลำแรกไป โอ้โห ไอเราให้กล้องถอยสักไกลนึกว่าจะพุ่งไปถึงเนี่ยแปะไปตรงนี้ ดูอีกลำหนึ่งไป เหมือนกันเลย การเดินทางของมันแวบแล้วก็ลงแปะเหมือนกันเลยครับเมื่อกี้คือด้านปลาไปทางเดียวกับลมคราวนี้เราปลาต้านลมดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปเลย เหมือนเป็นแบบเครื่องร่อนเนาะร่อนเป็นวงกลมเลยนะครับอ่ะมาดูอีกลำหนึ่งเป็นไง วุบ วุบ ไม่ถึงไหนเลย ไม่ถึงไหนเลยอ่าขออีกรอบนึงอ่ะไหนๆมันก็สามรอบนะอ่ะดูกัน วืบ <laughs> เอออีกอันหนึ่ง ไป วืบ ตรงนี้จุดที่น่าสนใจนะครับทุกครั้งที่เราปาไปอ่ะมันจะไม่ได้เป็นแบบว่าปาไปพุ่งตกอย่างนี้มันจะค่อนข้างร่อนนะเหมือนเป็นเครื่องร่อนแบบร่อนได้นานซะมากกว่าด้วยซ้ำนะอยู่กลางอากาศได้นานแล้วแบบพิ้วๆไหวๆนะมันดูแบบผิดวิสัยกับรูปแบบของมันมากเลยรูปแบบของมันมันเป็นเครื่องบินรบใช่ไหมมันควรจะแบบพุ่งเร็วฟูดฟูดใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นแบบว่าอยู่กลางอากาศนานลอยละลิ้วลอยละลิ้วเลยครับงั้นเด็กรอบเดี๋ยวเราลองปาจากชั้นบนดีกว่าจากชั้นหนึ่งปาลงมาข้างล่างดูว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะมาดูครับปาจากข้างบนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไป เอา อีกรอบอีกรอบปาสูงเกิน ฟู่ไป อ้าวเฮ้ย นี่นะครับนี่ก็คือการพับเครื่องบินรบกระดาษ F สิบห้า นะครับผลก็เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เหมือนมันเน้นสวยงามซะมากกว่านะครับอุ้ยโอ้โหเยี่ยมน้องปลาขึ้นมาเกือบถึงแน่มันเน้นสวยงามซะมากกว่านะครับการปาก็ร่อนแบบแปลกๆนะควบคุมยากไม่แน่อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยรูปทรงของมันนะอาจจะเป็นแบบว่าเฮ้ยมันมีนูนเว้าเยอะแล้วมันทำให้ควบคุมยากนะแต่ก็ถือว่าโอเคก็สวยงามแล้วก็พอปาได้ในระดับหนึ่งนะครับยังไงถ้าเพื่อนอยากจะพับจรวดเฟี้ยวๆก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่เอาไปพับกันได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเราติดตามดูว่าครั้งหน้าผมจะหาการพับกระดาษอะไรมาสอนเพื่อนๆอีกนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับนะครับสวัสดีครับอืมเอาเก็บไงเอทีนี้ เก็บไม่ เก็บไม่ถึง